เล่าให้ฟัง by Tanya สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิว AonangFioreResort ค่ะ แล้วก็ทริปของการไปเที่ยว KohPhiPhi ค่ะ ซึ่งไป KohPhiPhi รอบนี้เนาะเราได้ไปพีพีมายา Pileh แล้วก็ไวกิ้งด้วยค่ะ และด้วยความที่ Krabi นะคะ ฝนตกค่อนข้างบ่อยค่ะ เราเลยซื้อทัวร์ล่วงหน้าเพียงแค่1คืนที่จะเดินทางนะคะ หลังจากที่เช็คเอาท์ออกจากที่ปานันเนาะ ก็จะมีรถบัสอะค่ะของทัวร์มารับที่โรงแรมเลยค่ะ ซึ่งทัวร์นี้นะคะเราใช้ของ Krabi มุกอันดามันค่ะ ซึ่งเรานะคะได้ทัวร์ one day KohPhiPhi นะคะ 2 คนราคาอยู่ที่ 1,100 บาทเนาะ แต่คนต่างชาติต้องบวกอีก 400 บาทค่าเข้าอุทยานต่างหากนะคะ อันนี้คือไปจ่ายตรงหน้างานได้เลยค่ะ และเรือของ Krabi มุกอันดามันนะคะ ค่อนข้างใหม่มาก รวมถึงเสื้อชูชีพเช่นกันค่ะ คือใหม่สุดๆ เรือที่เรานั่งไปนะคะ นั่งได้ประมาณ 30 กว่าคนเนาะ แต่วันนั้นทั้งทริปมีแค่ 19 คนค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้พื้นที่เยอะใช่ไหมคะ แล้วก็คนน้อยค่ะ ด้วยเรือของเรานะคะ จะออกจากหาดนพรัตน์ธาราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่ Pileh ก่อนค่ะ ใช้เวลาประมาณ 40 กว่านาทีค่ะ เราก็จะไปเจอที่ไวกิ้งเนาะ Vikingcave ก็คือเป็นถ้ำที่มีสัมปทานรังนกนางแอ่นนะคะ ตรงนี้นะคะจะห้ามเข้าค่ะ ให้ถ่ายรูปได้เท่านั้นค่ะ หลังจากที่ถ่ายรูปตรงถ้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปกันต่อค่ะที่ Pileh ลากูนค่ะ ซึ่ง Pileh ตรงนี้นะคะ จะบอกว่าน้ำสวยมาก ทั้งสวยทั้งใสแล้วก็เห็นปลาเยอะมากค่ะ ใครที่ชอบ snorkeling นะคะ ต้องลงไปค่ะ ซึ่งเรือนะคะ ก็จอดให้เราลงไปอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่นี่นะคะประทับใจมาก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 เลยค่ะ หลังจากที่เรา snorkeling เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรือของเราก็เคลื่อนตัวไปที่อีกอ่าวหนึ่งค่ะ ซึ่งนั่นก็คืออ่าวมาหยานั่นเองนะคะ อ่าวมาหยามีชื่อเสียงมาก โดยเฉพาะหลังจากที่มีเรื่อง The Beach ฉายออกไปเนาะ ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาดูที่นี่กันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เห็นได้จากตรงเรือมุมนู้นเลยนะคะ ที่มีเรือจอดอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ เนื่องจากว่าอ่าวเขาปิดอยู่นะคะ ให้ธรรมชาติฟื้นตัวค่ะ ที่อ่าวมายานะคะ ยังเป็นแหล่งของปลาฉลามหูดำด้วยค่ะ น่าเสียดายนะคะว่าวันที่ไปเนี่ยเขาปิดอยู่ จะว่าไปอีกมุมหนึ่งก็ดีนะคะ เพราะว่าธรรมชาติเขาเนี่ยจะได้พักฟื้นตัวเองขึ้นมาบ้างค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ มองไกลๆแล้วซูมเข้าไปดูแบบนี้แทนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่หาดถัดไปค่ะ ซึ่งหาดเนี้ยเป็นหาดลิงค่ะ มีลิงอยู่มากมายหลายตัวเลยค่ะ แต่ตรงเนี้ยนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าเอาอาหารให้น้องเขานะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะน้องเขาจะว่ายเข้ามาในเรือของเราได้ค่ะ เราก็เลยดูด้วยตาเปล่าเท่านั้นนะคะ ก็จะเจอน้องลิงแบบนี้ หลังจากนั้นเนาะเรือของเราค่ะ ก็ย้ายไปที่ KohPhiPhi Don KohPhiPhi Don เป็นเกาะหลักนะคะ ก็คือเกาะที่ใหญ่ที่สุดเนาะ เราไปทานอาหารกันที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ กินได้ไม่อั้นแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ที่ KohPhiPhi Don นะคะ เนื่องจากเป็นเกาะที่ใหญ่เนาะ ก็คือโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารร้านค้าทุกอย่างสามารถตั้งที่นี่เลย รวมถึงมีโรงเรียนแล้วก็มีโรงพยาบาลด้วยนะคะ เราใช้เวลาอยู่ที่นี่ 1 ชั่วโมงค่ะ ก่อนที่จะกลับไปที่ เกาะไผ่เนาะ แล้วก็เข้าฝั่ง แต่จริงๆเราว่านะคะ เกาะพีพีน่าอยู่มาก จริงๆควรจะแบบอยู่ที่นี่สักประมาณ 2 ชั่วโมงด้วยซ้ำ เพราะว่าน้ำทะเลใสมาก แล้วก็ดูไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ค่ะ แถมบรรยากาศดีสุดๆไปเลย
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
อย่างที่เห็นไป ในคลิปนะคะ
I never wanna look at a house in the garden.
เกาะพีพีค่อนข้างเงียบมากค่ะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
I never wanna lock you down.
ค่ะ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าที่เจอบินอยู่บนฟ้านั่นเป็นนกอินทรีหรือว่าเหยี่ยว แต่ว่าตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็เลยถ่ายเก็บไว้
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
แอบ plan ไว้นะคะว่าเดี๋ยวถ้าโควิดหาย หรือถ้ามีโอกาสมาอีกเนี่ย มารอบหน้าจะต้องมานอนที่เกาะพีพีให้ได้เลยค่ะ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden.
หลังจากชื่นชมความงาม ของ KohPhiPhi เสร็จค่ะ เรือของเราก็
I never wanna lock you down.
ย้ายไปเกาะถัดไป ซึ่งก็คือเกาะไผ่ นั่นเองค่ะ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I
เกาะไผ่นะคะมีทราย ที่ขาวสะอาดมากๆ เลยค่ะแถมมีปู เสฉวนเต็มไปหมดเลยค่ะ
like having you around.
ที่นี่นะคะจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานคอย
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ดูแลอยู่นะคะ เราเนี่ยสามารถ เอาเต็นท์มากางนอนที่ นี่ได้เลยค่ะ
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
หลังจากทัวร์เสร็จนะคะ ทาง Krabi มุกอันดามันค่ะ ก็ไปส่งเราที่โรงแรมนะคะ ซึ่งคืนนี้ค่ะเราเลือกนอนที่ AonangFioreResort ค่ะ ก็คือตามรูปเลยเนาะ ต้องบอกก่อนว่าแอบขโมยรูปมาจาก Facebook ของเขานะคะ เพราะว่าไม่มีโดรนไปถ่ายอย่างนั้นค่ะ ห้องที่เราไปพักนะคะ เป็น Jacuzzi pool แบบนี้เลยค่ะ โรงแรมนี้นะคะค่อนข้างสงบเงียบแล้วก็เป็น private มากๆเลยค่ะ โรงแรมจะเหมือนอยู่แบบตรงหน้าผาภูเขาด้วยซ้ำค่ะ ก็คือจะได้วิวนี้จริงๆค่ะ ยิ่งตอนเย็นแบบเวลาที่พระอาทิตย์ตกนะคะ จะสวยมากๆเลยค่ะ และเนื่องจากอยู่ในป่าใช่ไหม ก็มีข้อเสียนิดนึง ขอคอมเมนต์นะคะว่าตอนที่เราไปอะค่ะ อ่างน้ำของเราเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือต้องมาล้างใหม่เนาะ แล้วก็ในห้องนะคะจะเป็นสภาพนี้เลยค่ะ ก็คือโอเคมากๆค่ะ นี่นะคะจะเป็นทางเข้าห้องเราค่ะ และวิวห้องนะคะของเราเป็นแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือสระว่ายน้ำของที่นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะ และด้วยความ private ของห้องพักนะคะทำให้เราเดินทางไปข้างนอกลำบาก เราก็เลยสั่ง JaosamutSeafood รีสอร์ทให้มาส่งที่โรงแรมค่ะ ซึ่งเขามีบริการส่งฟรีทั่ว Aonang ด้วยนะคะ แถมใช้โปรเราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยค่ะ และเมื่อได้โทรคุยสั่งอาหารนะคะ กับร้านเจ้าสมุทรค่ะ ทางร้านแนะนำเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง และที่สำคัญถ้าวันนั้นนะคะ เราไปทานที่ร้านนะคะ เนื่องจากที่ร้านนะคะ บรรยากาศติดทะเลแบบนี้ใช่ไหม เขาเนี่ยก็จะมีแถมฟรีค่ะ หอยตีนชักให้ด้วย ซึ่งน่าเสียดายค่ะว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ทานหอยค่ะ ต้องขอบคุณอีกอย่างหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าโรงแรมที่เราพักคืนนั้น เขาไม่มีบริการให้ยืมจานเนาะ แล้วก็ที่เปิดฝาขวด พี่เขาก็เลยแพ็คแบบนี้ค่ะมาให้เรา ก็คือมาถึงเปิดฝาทานได้เลย แถมยังแวะไปซื้อน้ำแข็งแล้วก็ที่เปิดขวดอันใหม่ที่เซเว่นมาให้ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณเจ้าสมุทรมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออาหารที่เราได้รับของคืนนั้นค่ะ จะบอกว่าเราเที่ยวด้วยกันนะคะ จ่ายไปทั้งหมดแค่ 111 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วตอนเช้านะคะ ก็เก็บของเตรียมพร้อมเช็คเอาท์ค่ะ เนื่องจากต้องกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่เดินจากห้องเราไปที่จุดรถรับค่ะ ที่ Aonang Fiore นะคะ จะมีไอวิวให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าต้องเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ ซึ่งเราเลือกที่จะไม่เดินขึ้นไปค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ และอย่างหนึ่งที่เราชอบเนาะของจุดรอรถตรงนี้ก็คือเขาจะมีห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีที่ให้หลบฝนหลบแดดแบบนี้ด้วย และนี่ก็คือแผนที่ของโรงแรมนะคะ จะเห็นได้ว่าโรงแรมที่เนี่ยใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็กว้างสุดๆไปเลย ถ้าใครชอบแบบอารมณ์อยู่ในป่านะคะ แนะนำมาพักที่นี่ค่ะ เงียบสงบสงัดมากๆเลยค่ะ และในที่สุดนะคะ รถก็มารับเราแล้วค่ะ เนื่องจากพักที่ห้องจากุชิวิลล่าค่ะ มันก็เลยจะแบบอยู่ค่อนข้างสูงนิดนึง ทางเวลาลงไปก็จะแบบชันแบบนี้เลยค่ะ และเนื่องจากเรามีเวลาเหลือค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็เลยเดินมาชมกับ Asian Garden ของที่โรงแรม Aonang Fiore ค่ะ ที่นี่นะคะจะเอาแลนด์มาร์คของแต่ละประเทศอะมาทำเป็นโมเดลไม้แล้วก็มาโชว์ไว้ค่ะ แถมที่นี่นะคะยังมีแปลงผักโชว์ให้เราดูด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าวันที่เราไปเนี่ยน่าจะยังไม่โตพร้อมเก็บค่ะ ก็เลยจะได้ภาพนี้มาเนาะ หลังจากเดินได้สักพักนะคะ ก็ค่อนข้างหิวค่ะ ก็เลยต้องกลับไปที่ทานอาหารนะคะ ซึ่งอาหารเช้าของที่นี่ ถ้าบอกตรงๆก็คือมีให้เลือกน้อยมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับ ขนาดของโรงแรมเนาะ แล้ววันนั้นนะคะ รู้สึกเป็นเจ้าของของห้องอาหารที่นี่เลยค่ะ เพราะว่ามีแค่เราสองคนค่ะ ที่เป็นลูกค้ากินตอนเวลานี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็รอรถให้มารับค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ เราติดต่อไปกับพี่คนนึง รู้สึกว่าจะชื่อพี่โก้เนาะ ก็คือค่าไปส่งที่สนามบินนะคะ จาก Aonang ราคา 450 บาทค่ะ ขับแคมรี่มารับนะคะ ซึ่งพี่เขาให้บริการดีมากๆค่ะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัย แถมรถกว้างขวางแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็ถึงเวลากลับกรุงเทพค่ะ ซึ่งกลับกับสายการบิน AirAsia เหมือนเดิมเหมือนขามาเลยนะคะ แต่ต้องบอกกันค่ะว่าขาไปรอบนี้แอบหวาดเสียว เพราะว่าตกหลุมอากาศบ่อยมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทริป Krabi ทริปนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ได้ความประทับใจหลายอย่างทั้งเรื่องอาหาร ทั้งเรื่องผู้คนที่นี่ค่ะ แล้วก็วิวสวยๆทะเลสวยๆค่ะ ใครมีโอกาสมาที่ Krabi เชิญมากันเยอะๆนะคะ แถมเราเป็นคนไทยใช่ไหม เราใช้ไทยเที่ยวด้วยกันเนี่ยค่ะ ลดไปได้อีกเยอะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you.